เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้าม ดวงใจ ให้ไป จากฉัน สวัสดีครับ ผู้ชายคนนี้ไม่มีฤทธิ์เดช ที่จะเสกเวทมนต์ให้เธอมารัก ฉันมีเพียงหัวใจที่มันแน่น หนัก คือคำว่ารักที่มา จากใจ โอมบารมี ครูบา อาจารย์ประดิษฐานลงณตรงกลางใจ แค่พูดเอื้อนเอ่ยคนฟังรักใคร อยู่หนแห่งใด คนมาเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคะนึงหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครางเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจครัน นะจงเมตตา ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอมบารมี ครูบา อาจารย์ประดิษฐานลงณตรงกลางใจ แค่พูดเอื้อนเอ่ยคนฟัง รักใคร อยู่หนแห่งใด คนมาเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตรา จนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังครั้งหนึ่งหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันศรพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังครั้งหนึ่งหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันศรพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันศรพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา ขอบคุณครับขอบคุณเสียงกรี๊ดนะครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอเสียงคนที่โดนศรพระรามปักกลางใจหน่อยได้ไหมฮะ สุดยอดนะครับขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีโอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับชั้นอันนี้ชั้นอะไรนะครับ ฉันรักเธอ ใครแย่งอ่ะจะเล่นสักหน่อย อันนี้นะครับโอ้ ขอบคุณขอเสียงชั้นบนหน่อยได้ไหมครับ ชั้นบนขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ น่ารักมากเลยนะฮะ เอ๊ะทำไมเพิ่งมายืนชั้นล่างล่ะครับเนี่ยไปอยู่ข้างบนทำไม เห็นไหมครับเห็นความหล่อพระเอกชัดไหมครับอยู่ข้างบน ขอบคุณนะครับวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับที่แฟนคลับทุกคนนะครับมาให้กำลังใจกันแล้วก็มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับเมื่อสักครู่เพลงศรพระรามนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเพลงต่อไปนะครับเพลงนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆคน ร้องได้และก็หลายๆคน อาจจะเพิ่งเคยฟังครั้งแรกนะครับเพลงพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวมาช่วยกันร้องแล้วก็เต้นไปด้วยกันนะครับ ที่ขับนี่คือครั้งแรกใช่ไหมครับ <laughs> ได้เลยครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลงพวงมาลัยนะครับเป็นเพลงของแบงค์เองนะครับไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับช่วยกันเต้นด้วยนะฮะ อยู่ดีๆเธอก็มาทัก ชอบมาคุยชอบมาบอกรัก บอกกันว่าคิดถึงทุกวันทุกวันในใจฉันวุ่นวาย แต่พอบอกที่จะมาหา อยู่ๆเธอก็เดินมาหาย ให้เราจนเช้าจนสายสุดท้ายก็ยังไม่มา จนป่านนี้เธอจะทำอะไรที่ใดจะล่องลอยไปไหนหรือว่าไปกับใครต่อใครที่ไม่ใช่ฉัน ที่จะบอกว่าเหงาไม่มีคนข้างกายก็เป็นแค่คำว่าที่พูดกับใครมากมาย ที่อยู่ที่ไหนอ้อยไว้ฉันตามไม่ทัน เจ้าดอกไม้ประเดี๋ยวเธอหายก็ทำให้เจ็บใจฉันได้สิ่งดี โอ้จะชอบมานี่คำนี้เธอไปที่ไหน ส่งกลิ่นหอมจนแสนถึงสวงให้ใครก็อยากควงแม่พวงมาลัยเธอจะทำฉันทนไม่ไหว แล้วเธอ ที่จะชอบมาบอกรักแต่จริงว่าไม่หลอกนะที่ว่ามีแต่ผมแต่เธอจริงจังหรือว่ายอกยอกนะที่บอกไปกับเพื่อนนะก็ไม่รู้ว่าเพื่อนฟังที่ได้บอกเธอมาแล้วเธอก็หายถ้าผมใจสลายโอ้ฉันพวงมาลัยจะไปอยู่ที่ไหน ว่าแต่ลอยไปตามลมไม่ก็เชยชมดอมดมและปล่อยผมคอยแต่ว่าเธอนั้นลอยแม่ดอกไม้บานเธอช่างงามมากมายแต่ผิดของน้องแต่พี่แทบตรอมใจตายโอ้แม่ดอกรักแค่ดอกเดียวยังไม่ไหวแต่นี่แม่พวงมาลัยพี่พวงมาลัยและกราบลา เจ้าดอกไม้ประเดี๋ยวเธอหายใครทำให้เจ็บใจฉันได้สิ่งดี โอ้จะชอบมาดีคำนี้เธอไปที่ไหน ส่งกลิ่นหอมจะแสนถึงสวงให้ใครก็อยากควงไม่พวงมาลัยแต่จะทำฉันทนไม่ไหว แล้วเธอ โอ้แม่พวงมาลัย เธอไปอยู่ที่ไหน โอ้แม่พวงมาลัย เธอไปอยู่ที่ไหน ขอบคุณครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับสำหรับเพลงพวงมาลัยนะครับวันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับได้มาชมกันในวันที่ 26 และวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับวันที่ 26 นะครับเป็นการแสดงลิเกนะครับ แล้วก็วันที่ 27 เป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดนะครับแล้วก็ราคาบัตรต่างๆนะครับให้ทุกคนติดตามได้ทางเพจของลองไลค์ลิเกลองรักลิเกนะครับเอาเพลงสุดท้ายนี้นะครับมาฟังเพลงสนุกสนุกและก็เต้นแล้วก็โยกไปด้วยกันนะครับ น่าจะรู้นะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับเพลงสุดท้ายนี้ ลองทายดูซิว่าเพลงสุดท้ายที่แบงค์จะร้องนะครับคือเพลงอะไร อะไรนะฮะ ไม่ใช่ครับร้องเพลงพ่อมดครับ เพิ่งปล่อยไปฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเพลง ของพี่เอสนะครับพี่เอส พระเอกชอบตกเป็นข่าวนะครับ เมื่อคืนนี้พาใครมานอนด้วยที่ มาพี่บาสไง เอาเพลงสุดท้ายนี้นะครับมาร้องแล้วก็เต้นแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับกับเพลง เจ้าข้าเอ๋ยครับไปครับเจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หา ของเธอบาดใจ เอาโยกหน่อย ชื่อเฮ้เฮ้เฮ้ ราตรีนี้คงต้องยาวสักกันหน่อยต้องรีแลกซ์ร่างกายปลดปล่อยโสดนานละมันเลยดูงอยงอยอ่อนใครดีนะขอสปอยบอยบอยใครน่ารักอยากจะขอเสียงหน่อยมามามาเข้ามาจอยจอยจอยดอมเชิญจ้าใหญ่คอยคอยคอยขี้อ่อนมากนะอ่ะอ่อยอ่อยอ่อย ใจก็คงจะขาดร้อนร้อนพระรามแผงสอนปักเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้ เจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้ เจ้าข้าเอ๋ยความรักชักพาเมื่อไรน่าจะเป็นเบบี ของกันและกันคิดสิขอ หน่อย ขอเสียงหน่อยแล้ว สุดยอด น่ารักที่สุดเฮ้ย ใครน่ารักอยากจะขอเสียงหน่อยมามามาเข้ามาจอยจอยจอยดอมเชิ งใจใหญ่คอยคอยคอยที่อ่อนมากนะอ้อยอ้อยอ้อย ใจก็คงจะขาดร้อนร้อนระดับแรงสอนปักเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้ เจ้าข้าเอ๋ยความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนดี เจ้าข้าเอ๋ยความรักชักพาเมื่อไรนะจะเป็นเบบี ของกันและกันคิดสิขออ่อน หน่อย เป็นคนธรรมดาที่อยากจะมีแต่ข้างกายเธอช่างน่าหลงไหลน่ารักกว่าใครที่ได้เจอแค่สัมผัสแป๊บเดียวแทบเอาไปฝันละเมอเธอทำให้ฉันเพ้อต้องเป็นแฟนเธอแล้วล่ะ ไม่โยกไม่ เจ้าข้าความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจแค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้ เจ้าข้าความรักชักพาเมื่อไรนะจะเป็นเบบี ของกันและกันคิดสิอ่อน หน่อย
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆนะฮะให้กับโชว์สุดพิเศษนะฮะของน้องแบงค์โอ้โห
ระวัง
อลังการมากเลยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีน้องแบงค์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับเสียงดังๆให้กับศรรามน้ำเพชรหน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้น้องแบงค์ทักทายแฟนคลับนะฮะทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองโอ้โหยาวไปถึงข้างบนเลยวันนี้ทักทายอย่างเป็นทางการอีกสักนิดหนึ่งครับเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับแบงค์ศรรามอเนกลาภนะครับพระเอกลิเกจากคณะศรรามน้ำเพชรครับ
ความรู้สึกดีกว่า รู้สึกยังไงบ้างกับการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ Long Live ลิเก ลองรักลิเก หลังจากที่ Miracle of Life ได้มีการติดต่อให้มาร่วมแคมเปญนี้กิจกรรมครั้งนี้น้องแบงค์รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่จะได้ ร่วมงานกับทางมูลนิธิ Miracle of Life นะครับเพราะว่าโครงการนี้ก็เป็นเหมือนงานการกุศลนะครับ
ครับ
ร่วมกับมูลนิธิหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับอย่างที่ผ่านมาก็ที่เราได้ดูข่าวกันนะครับก็มีน้ำท่วมหนักหรืออัคคีภัยอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะครับคนไทยเราก็ต้องช่วยเหลือคนไทยและอีกอย่างหนึ่งต้องขอบคุณท่านดร.มนัสโนนุชด้วยนะครับที่ให้ความสนใจกับ
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยหนึ่งในนั้นก็คือลิเก นะครับก็เลยเป็นที่มาของชื่องานนี้นะครับ
ลองไลฟ์ลิเก
ลองไลลิเก รองรักลิเก
นี่
หรือว่ารองรักพระเอกลิเก
ขอเสียงคนรักน้องแบงค์หน่อยได้ไหมฮะ โอ้โหนี่ก็ชื่นใจแล้ว พี่บอลถามนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับแรงใจแรงเชียร์แรงสนับสนุนแรง support จากคนไทยทั้งประเทศแบบนี้น้องแบงค์รู้สึกยังไงบ้างอะครับ
จริงๆแล้วก็ได้รับกำลังใจนะครับได้รับการ support จากแฟนคลับของทีมงานศรรามน้ำเพชรตั้งแต่เราเริ่มก่อตั้งคณะมานะครับจนถึงตอนนี้ก็ครบ 21 ปีแล้วนะครับเราก็ได้รับกำลังใจมาโดยตลอด
ครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกท่านมากๆเลยที่ช่วยกันผลักดันนะครับแล้วก็สนับสนุนพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรจนยืนหยัดมาถึง 21 ปีนี้ได้
ครับ
นะครับเราก็อยู่ได้ด้วยกำลังใจจากทุกๆท่านรวมไปถึงคณะเจ้าภาพทุกท่านด้วยที่ให้ความรักความเมตตานะครับแล้วก็ให้ความไว้วางใจในผลงานของพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรให้เราได้มีโอกาสไป ฝากเนื้อฝากตัวนะครับฝากชื่อฝากผลงานเอาไว้ในแต่ละสถานที่ทั่วประเทศไทยที่เราได้มีโอกาสไปแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่หรืองานใกล้หรือว่างานไกลทุกๆที่นะครับเราดีใจแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับที่มองเห็นทีมงานศรรามน้ำเพชรและก็เลือกให้เราได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของท่าน
นี่นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องแบงค์หน่อยได้ไหมครับ เชิญชวนดีกว่ากิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น 26 และก็ 27 เมษายนนี้นะครับที่นี่ Union Mall ฝากกำลังใจเชิญชวนพี่ๆแฟนคลับสักนิดหนึ่งครับ
สำหรับงานที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 26 และ 27 เมษายนนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่การแสดงลิเกเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเราได้รวบรวมนะครับเสน่ห์ของไทยเอาไว้มากมายหลากหลายมากๆเลยนะครับยังมีโขนนะครับที่จะมาร่วมแสดงโชว์ด้วยนะครับในวันที่ 26 นะครับแล้วก็พี่ๆนะครับ drag queen ของประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นโชว์ที่น่าสนใจมากๆนะครับที่จะมาอยู่บนเวทีแห่งนี้ที่ศูนย์การค้ายูเนี่ยนมอลล์นะครับแล้วก็บอกเลยว่า
ครับ
มีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนและถ้าหากว่าใครที่ได้มานะครับนอกจากจะได้รับความสุขด้านหน้าเวทีแล้วได้ชมพวกเราแสดงลิเก โชว์ต่างๆแล้วนะครับ
เห็นบอกจัดเต็มยาวๆเลยใช่ไหมฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเลย
ใช่ครับเราจัดเต็มตั้งแต่บ่ายโมงนะครับยันบ่ายโมงอีกวันหนึ่งเลย
ไหวไหมฮะ นี่ยูเนียนมอลล์อยู่ที่นี่แล้วด้วยบอกจัดเต็มเลย
แต่ว่ายังไม่ได้คุยกับทาง
ยูเนียนมอลล์เลย
ยูเนียนมอลล์ <laughs> เราเล่นนะครับก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันนะครับทั้ง2วันเลยครับบอกเลยว่า
ครับ 26 27
อัดแน่นนะครับความสุขเต็มร้อยนะครับอยากให้ทุกคนได้มาชมกันมาให้กำลังใจพวกเรานะครับมาดูเสน่ห์ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับเราจะได้ภาคภูมิใจในความเป็นไทยและหลายคนอาจจะได้เจออะไรที่แบบใหม่ๆนะครับรับรองว่าต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับเรายังได้ร่วมกันทำบุญอีกด้วยเพราะว่ารายได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับก็ได้ร่วมกับมูลนิธินะครับโครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย กับมูลนิธิ Miracle of Life ด้วยครับ
นี่ได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะครับน้องแบงค์เป็นหนึ่งในอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
มีสำคัญมากๆครับ ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างส่วนตัวอยากจะถามนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มีการนำเอาวัฒนธรรมไทยแบบนี้ลิเกไทยแบบนี้ให้คนทั่วโลกได้รู้จักรู้สึกยังไงบ้างที่เป็นส่วนหนึ่งครับ
ก็พูดถึงเด็กคนหนึ่งละกันนะครับที่แบบว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้ร่ำรวยนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวก็มีอาชีพลิเกนะครับเป็นเหมือนมรดกตกทอดที่แบบส่งต่อให้กับรุ่นลูกนะครับแบงก์ก็รับเอามานะครับแล้วเราก็
ครับ ครับ
เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เรารู้ว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรบ้างนะครับเรียนแล้วก็แสดงลิเกเรียนแล้วก็แสดงลิเกมาโดยตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็ภาคภูมิใจกับอาชีพตรงนี้โดยที่ว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะเจอกับอะไรบ้างก็ทำหน้าที่ตรงนี้มาโดยตลอดจนวันหนึ่งนะครับ วันที่แบงค์ได้มีโอกาสนะครับที่จะได้รับตำแหน่งอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านศิลปะการแสดงซึ่ง ตำแหน่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ เป็นเกียรติต่อตัวแบงค์ใช่ครับแล้วก็ต่อวงตระกูลด้วยแล้วก็ต่อ
ระดับประเทศเลยเนาะ
พี่น้องร่วมอาชีพเดียวกันอาชีพลิเกนะครับไม่คิดว่า อาชีพลิเกจะได้ เป็นหนึ่งในอนุกรรมการนะครับในระดับประเทศเลย
ครับ ครับ
ซึ่งแบงก์ก็วางเป้าหมายเอาไว้ที่เราอยากจะให้ลิเกเนี่ยได้ go inter เหมือนกัน
ครับ
และตรงนี้นะครับพอแบงค์ได้รับโอกาสที่ดีตรงนี้แบงก์ก็ หนทางของแบงค์หรือเป้าหมายของแบงค์มันก็เหมือนเราเข้าไปใกล้มากขึ้นเราจะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นแล้วคนทั่วโลกจะได้รู้จักและเห็นเสน่ห์ของลิเกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
นี่แหละครับปรบมือดังๆให้กับเยาวชนต้นแบบนะฮะนี่คือต้นแบบของเยาวชนคนไทยจริงๆที่พยายามทุกวิถีทางครับส่งเสริมสนับสนุนลิเกไทยให้ไปสู่จุดมุ่งหมายระดับโลกนะครับน้องแบงค์ศรรามอเนกลาภขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ น้องแบงค์ฝากช่องทางนิดนึงในการติดตามผลงานน้องแบงค์ติดตามได้ที่ไหนมีผลงานอะไรให้กับแฟนๆอีกสักครั้งหนึ่งครับน้องแบงค์ครับ
ครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่อยากจะชมลิเกนะครับก็สามารถชมผ่านทางไลฟ์ได้นะครับทางเพจแบงค์สอนนะครับเราก็ทำการไลฟ์การแสดงทุกคืนเลยนะครับรวมไปถึงตารางงานแสดงก็สามารถติดตามได้ทางเพจแบงค์สอนเช่นเดียวกันครับ
นี่นะครับ
หรือว่ามีงานอะไรก็สามารถ
ก็ จ้างได้ตลอด
ถูกต้องครับ
แน่นะฮะที่แบงค์สอนเนาะในโซเชียลมีเดียเนาะ
ครับเพจแบงค์สอน
เอาละครับอ่ะช่วงนี้นะครับผมแถมให้เจ้าหน้าที่นะฮะเก็บอุปกรณ์